วะ
วันนี้เราจะทำอะไรดีกันนะ
ไอ้เหี้ยมันไปไม่ได้
เราก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย นั้นเราไปดีกว่า เราไปไหน
นี่
ดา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 เฮ้ยนี่มันใครวะฉันไปตรงนี้ดีกว่า อุ้ย ช่วยด้วย มีคนตีหมู ช่วยด้วยไม่ฉันจะตายแล้ว ใครก็ได้ช่วยที เฮ้ยฉันรอดอยู่ โอเคในการเพิ่มเลือด เราไปดีกว่า
การละครั้งหนึ่งก็อยู่มีคน เป็นอะไร
เย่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  เออเราจะหาเพื่อนที่ไหนดีนะ เรายังไม่มีเพื่อนเลย
นี่
งั้นเราไปหาคนดีกว่า ขอโทษทีนะครับ คุณอยากฆ่าผมได้ไหมครับ
ฆ่าไปได้ครับ
อะไรเหรอเจ้าหมูน้อย ไม่มีอะไรหรอก ช่วยด้วยมีคนฆ่าฉันช่วยด้วย นี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยเจ้าหมูบ้า เจ้าหมูเอามาละยิก ฉันแค่จะมาหาคุณน่ะ คุณมีสัก200ไหม จะมีไปทำไมล่ะ เธอจะเอาไปอะไรล่ะ ผมจะ ขอดูจริงๆแน่นะครับ ไม่ เอาทีไปแดกซะ ผมไม่อยากกินอ่ะ ผมกินไม่เป็นอ๋อ นั่นแกก็ต้องกิน ไม่ ในเวลาเจ้าหมูตาย เจ้าหมูจะบอกว่า ผมไม่อยากจะทำร้ายใคร แค่อยากมีเพื่อนก็เท่านั้น เขา จึงถูกคนฆ่าด้วยฝีมือของรัดเปีย รัดเปียหิวอาหารมากที่สุดก็เลยรำคาญหมู เขาจึงก็เลยฆ่าหมูเจ้าหมูตัวนี้ที่ไม่มีเพื่อนแล้วน่าสงสาร เขาจะพูดว่า ผม จะไม่มีใครมาอยู่ด้วยกับผม นอกจาก เป็นเพื่อน ถ้าใครเป็นเพื่อนกับผม ผมจะ ฆ่าตัวตายในตกน้ำ ก็ขอลาก่อนด้วยนะคะที่ชมในรายการเจ้าหมูไม่มีเพื่อน ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันตกน้ำ ตะคริวกินขาฉัน ฉันว่ายน้ำเป็นอยู่ แต่ฉันไปก่อนนั้นยัง ช้าลงช้าลง พี่นั่นมันเจ้าหมูนี่นา นั่นมันพี่ชายนี่นา พี่ชายทำไมไม่หาน้องอ่ะ แล้วน้องฉันอยู่ไหนหรอ เพราะน้องแกตายแล้วไงโถกตาเปียกค่ะอ้าวเหรอพาฉันไปไหน ผมจำไม่ได้ เมื่อกี้ผมตกบนฟ้า แต่ก็จำน้องศพไม่ได้ เอาเหรอ ผมก็ขอโทษทีอ่ะ ผมจำไม่ได้จริงๆอ่ะ นั่นไม่เป็นไร ก็ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย